สิ่งที่พวกเราชาวสวนส่วนใหญ่จะกลัวกันมากนะครับ โดยเฉพาะสวนทุเรียนนั่นก็คือช่วงเวลาที่ต้นทุเรียนเขาออกลูกมานะครับ แล้วเขาแตกใบอ่อน อย่างเช่นต้นนี้นะครับ ซึ่งจะบอกว่าในแปลงนี้ทั้งแปลงของพี่วัดเนี่ย ระยะตอนนี้ลูกก็จะโตเท่าประมาณ เลยกำปั้นแล้วนะครับ อันเนี้ย แล้วก็เขาจะออกดอก แล้วเขาจะออกใบอ่อน เกือบทั้งแปลงเลยนะครับ แต่ว่าสามารถยังคงรักษา ลูกเอาไว้ไม่ให้ร่วงไม่ให้หล่นได้นะครับ ซึ่งเป็นความพิเศษของสวนนี้นะครับ สอบถามเจ้าของสวนเขาบอกว่าเขา ใช้ปุ๋ยสูตร4นะครับ ซึ่งสูตร4เนี่ย จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวต้องลองสอบถามพี่วัดดูนะครับ เนี่ยจะให้ดูเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับพอผมจะแพนมาให้ดูทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นสภาพต้นที่เป็นใบอ่อนทั้งนั้นเลย แต่ว่าเขาสามารถรักษา ลูกเอาไว้ได้ เกือบ จะสมบูรณ์ที่สุดเลยนะครับ แทบไม่มีร่วงเลยนะครับ ให้ดูอันนี้ นะครับเนี่ย เพราะนั้น ก็เป็นความพิเศษของปุ๋ย สูตร4ของพี่วัดนะครับ อันนี้ก็เอาตัวอย่างมาแบ่งปันให้กันดูนะครับ